เรียกได้ว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่เราได้เจอเรื่องราวพลังงานดำมืดบางอย่างมากมายฮะหลังจากทุกๆอย่างที่ผมได้เล่าให้เพื่อนๆฟังไปก่อนหน้านี้ ปัจจุบันหลังจากที่ผมเนี่ยได้ไปคอนเสิร์ต Tyler the Creator มาใครที่ไม่ได้ไปนี่ถือว่าพลาดมากนะปัจจุบันเนี่ยผมก็ไปติดไข้หวัดใหญ่มาจากงานทำให้ประมาณ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยนอนติดเตียงไม่ได้ทำอะไรเลยเหงื่อแตกนึกว่า เรียกได้ว่าสถานการณ์ช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แต่ปัญหาก็คือเมื่อผมกลับมาเนี่ยได้มาดูคลิปที่น้องๆได้ลงไว้ในช่วงวัน2วันที่แล้วเนี่ยจะได้มาเห็นในตัวคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ที่คนส่วนใหญ่ครับเริ่มเข้ามาให้กำลังใจผมอย่างล้นหลามซึ่งตัวผมเนี่ยก็เรียกได้ว่าจะดีใจมันก็ดีใจอยู่แหละแต่มันก็มีส่วนหนึ่งที่สับสนอยู่เหมือนกันว่าทำไมมันถึงมีคนเยอะขนาดนี้ที่เข้ามาว่าให้กำลังใจผมก็เลยไม่แน่ใจว่าในช่วง 2-3 วันที่ผมหลับอยู่ในห้องอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะไม่สบายเนี่ยมันเกิดดราม่าอะไรขึ้นหรือเปล่าทีนี้นะผมก็ได้ไปรู้มาว่ามันเกิดทุกอย่างขึ้นเนี่ยหลังจากที่ผมได้ลงคลิปสตอรี่ไปว่าผมเนี่ยจะเลิกทำคลิปฮิปฮอปซึ่งจริงๆอ่ะไอ้คลิปนั้นอ่ะที่ถูกกระจายออกไปในข่าวต่างๆในสื่อเนี่ยผมเนี่ยไม่ได้พูดแบบนั้นนะแต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องกันเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปอธิบายก่อนแล้วกันว่าไอ้ดราม่าทั้งหมดเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรมันคือมันเกิดมาจากสตอรี่ผมในวันหนึ่งฮะที่ผมเนี่ยได้ออกมาเล่าให้ทุกๆคนฟังว่าหลังจากที่เราได้ทำ channel ของเรามาทั้งหมดเป็นเวลา 7-8 ปีแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันถึงเวลาที่เรากำลัง rebranding ช่องเหมือนที่เราได้พูดเอาไว้แล้วเราก็เริ่มออกมาทำคอนเทนต์ที่ออกจากฮิปฮอปมาเยอะมากขึ้นเรื่อยๆแล้วและไอคอนเทนต์ที่ออกจากฮิปฮอปมาเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้เห็นด้วยว่ามันมียอดที่มากขึ้นการตัดต่อที่ดีขึ้นจากทีมงานของเราที่ปัจจุบันเรามีทีมงานจริงจังโน่นนี่นี่นั่นแล้วมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยคิดว่ามันถึงเวลาที่เราจะต้องออกจากจุด safe zone เหมือนที่เพื่อนๆก็คงจะเคยเห็นว่าช่อง YouTube หลายๆช่องเนี่ยพอทำมาถึงจุดหนึ่ง 300,000 sub 4 ปี 5 ปี 6 ปี 7 ปีเขาก็จะพัฒนาจากช่องของตัวเองที่เคยเป็นช่องอาจจะเป็นช่องเล่นเกมช่องสตรีมมิ่งให้มันกลายเป็นช่องอะไรใหม่ๆขึ้นให้มันพัฒนาไปกับโลกให้ได้เพราะไม่งั้นเนี่ยเราก็เหมือนจะเป็นคนอยู่ในยุคเก่าที่ทำแบบเดิมๆไปเรื่อยๆจนในวันนึงเนี่ยมันก็อาจจะตายจากไปถูกไหมล่ะและจากที่ทำมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยเพื่อนๆก็คงได้เห็นในช่องเราแล้วว่าการนำคอนเทนต์ฮิปฮอปเนี่ยมันไม่ค่อยได้มีสปอนเซอร์สักเท่าไหร่เพราะส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าเวลาที่มีสปอนเซอร์เข้ามาเนี่ยเขาก็จะเห็นว่า target ชาวฮิปฮอปของเราเนี่ยเราจะไปซื้ออะไรเกี่ยวกับสปอนเซอร์ล่ะจะเป็นแว่นตาครีมโกนหนวดไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนี่ยชาวฮิปฮอปเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนที่จะจ่ายตังค์ซื้อของพวกนี้อยู่แล้วมันก็เลยทำให้ช่องเราเนี่ยยิ่งเวลาผ่านไปต่อให้คิวจะเยอะวิวจะน้อยอะไรยังไงเท่าไหร่เนี่ยตัวสปอนเซอร์ทางช่องเรามันก็จะไม่เคยมีมันก็เลยทำให้ช่องเรามันเหมือนติดอยู่กับจุดจุดหนึ่งอะนะเราก็ไม่สามารถโตไปด้วยตัวเองได้อีกให้มันมากกว่านี้ไปได้แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราก็ไม่ได้สามารถใช้ตัวช่วยจากทางอื่นที่จะมาช่วยช่องเราโตได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยณวันนี้ที่เราได้เจอแล้วว่าเฮ้ยเราก็ยังมีหนทางให้มันไปได้ให้มันพัฒนาไปได้วันนี้ที่เรามีเวลาว่างด้วยมันก็ถึงเวลาละที่เราก็จะต้องลองพัฒนาไปทางนั้นให้มันจริงๆจังๆดูจริงๆว่าเอ๊ะและในอนาคตเนี่ยมันจะไปถึงตรงไหนไปได้ถึงตรงไหนกันบ้างดีกว่ามาอยู่ในที่เดิมๆที่เรารู้ว่าในอนาคตเนี่ย มันอาจจะมีแต่ขึ้นขึ้นลงลงจะแย่หรือไม่แย่เราลองมาทำกันดูดีกว่าว่าแล้วถ้าเกิดว่าจะมาทำให้ Warpgvng เนี่ยมันขึ้นไปถึงล้าน sub ได้เนี่ยมันจะต้องทำให้ช่องเราเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงใครอยากให้เราเนี่ยไปถึงล้าน sub ด้วยกันแน่นอนฮะพิมพ์คอมเมนต์มาพัฒนาบอกเราได้เลยว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเป็นมายังไงอยากให้เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงยังไงเพราะทางผมครับเพื่อนๆก็เห็นว่าเราเนี่ยถ้าเกิดว่ามีคอมเมนต์ที่อยากจะให้เราเนี่ยได้พัฒนาจริงๆตัวผมก็จะออกมาช่วยตอบคอมเมนต์นั้นแล้วก็จะเอาพวกคอมเมนต์พวกนั้นเนี่ยไปปรับปรุงกับช่องของผมกันอยู่แล้วส่วนในส่วนของการโดนเอาไปตัดต่อเรื่องการมีคนออกมาว่าดราม่าก็อย่างที่ผมบอกว่าโชคดีที่2วันนั้นผมป่วยจัดนอนอยู่บนเตียงทำอะไรไม่ได้เลยก็ไม่ได้รู้เรื่องคลิปนี้เนี่ยมันจะเป็นคลิป vitaly ที่ผมจะมาลงพูดถึงดราม่าของ Streamer ของ prankster ที่ปัจจุบันถูกจับอยู่ที่ฟิลิปปินส์แต่ก็ไม่รู้ว่าไอคลิปที่เราตัดไปทั้งหมดเนี่ยมันใช้เวลาไปกี่นาทีแล้วแล้วเราควรจะลงคลิปนี้แยกไปก่อนเป็นคลิปหนึ่งหรือเปล่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองมาดูกันละกันผมมั่นใจว่าเพื่อนๆที่ผ่านมาครับผมถ้าเกิดว่าใครเป็นสาวกยูทูบเบอร์น่าจะเคยได้เห็นช่วงในปี 2012 เป็นต้นมาคลิปส่วนใหญ่ที่ดังในยุคปี 2012 เนี่ยมันจะเป็นคลิปแนว prankster ที่เป็นคนเนี่ยออกมาแกล้งคนด้วยวิธีการต่างๆแล้วมันจะมียูทูบเบอร์คนหนึ่งครับที่มีชื่อว่า vitaly ที่จะเป็นหนึ่งในหน้าตาอะไรของชาวยูทูบเบอร์ที่เป็นชาวแกล้งคนที่มียอดวิวเยอะมากคลิปการแกล้งคนโดยการแกล้งเป็นซอมบี้ของเขาเนี่ยมียอดวิวณปัจจุบันถึง33 ล้านวิวรวมไปถึงคลิปที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะมารู้จักเขาคลิปที่เขาเนี่ยใส่สูทผูกไทใส่แว่นดำแล้วเดินถือกระเป๋าเจมส์บอนด์แล้วทำเป็นคุยโทรศัพท์ครับว่าเนี่ยของมาถึงแล้วระเบิดมาถึงแล้วแล้วเขาจะวางไว้เหมือนทิ้งระเบิดแล้วเขาจะวิ่งหนีฮะแล้วก็ให้คนที่อยู่ข้างๆนั้นน่ะกลัวว่านี่คือระเบิดจริงหรือเปล่าจำคลิปนี้ได้ไหมคนคนนั้นแหละครับคือ vitaly เนี่ยครับเป็นหนึ่งในคนที่อยู่ในช่วงที่อย่างที่ผมบอกไปยุค YouTube ในช่วงนั้นมีการทำคลิป prank ดังมากๆแต่มันดังอยู่ได้แค่ 2-3 ปีเท่านั้นเองเว้ยทุกคนเพราะว่าชาวทำยูทูบเบอร์แกล้งคนเนี่ยเขาออกมาแฉกันเองไม่ว่าจะเป็นฟูซี่ทูบหรือว่าตัว vitaly และอีกหลายๆคนที่ออกมาทะเลาะกันว่าคลิปแกล้งของคุณนะไม่จริงคุณก็ไม่จริงคุณก็ไม่จริงพอเราหลายๆคนในฐานะคนดูครับที่ได้มารู้ความจริงว่าอ้าวสรุปแล้วว่าไอ้คลิปทั้งหมดเนี่ยมันเป็นคลิปที่ไม่ค่อยจริงเท่าไหร่เลยนี่หว่ากระแสของคลิป prankster ในโลก YouTube เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะลดน้อยลงอย่างมากเลยแหละแต่อย่างไรก็ตามครับตัว vitaly เนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งใน prankster ที่ทำอะไรหลายๆอย่างให้ตัวเขาอะโดนจับไปในหลายๆครั้งเลยนะมีครั้งหนึ่งครับผมที่เขาเคยวิ่งไปในสนามบอลโลกในปี 2013 ถ้าใครเคยจำได้คนนั้นก็คือ vitaly ครับเช่นเดียวกันกับในอีกหลายๆปีต่อมาที่เขาปีนป้ายฮอลลีวูดและโดนจับไปคนคนนั้นก็คือ vitaly เหมือนกันและแน่นอนที่ผ่านมาเมื่อไม่นานนี้ การที่เขาเนี่ยแอบเดินขึ้นไปบนยอดของพีระมิดเพื่อถ่าย live streaming ให้เราได้ดู คลิปเนี้ยครับก็จะเป็นคลิปการเกรียนของ vitaly ของเราอีกครั้งก่อนที่เขาจะโดนจับไป เรื่องราวทั้งหมดบวกกับกระแสที่มันลดลงเรื่อยๆ ไม่ว่าจะทำยังไงก็ตาม ไม่ว่าจะเกรียนยังไงก็ตาม ยอดวิวของเขาเนี่ยไม่เคยจะกลับมาถึงยอดเดิมได้อีกต่อไป มันทำให้ในวันหนึ่งครับมันเกิดเรื่องเลวร้ายขึ้น เมื่อในเช้าวันหนึ่งครับเราถูกแจ้งว่ามีหญิงสาวถูกทำร้ายร่างกายจนแทบเสียโฉมจากชายผู้หนึ่งที่มีอาการเมายา ชายผู้นี้ครับทำท่าพุ่งเข้ามาจากพุ่มไม้ ขณะที่ผู้หญิงเนี่ยกำลังออกมาวิ่งจ็อกกิ้งตอนเช้าอยู่ ผู้ชายบอกว่าขอกอดได้ไหม และเมื่อผู้หญิงปฏิเสธ ผู้ชายจะบุกเข้าไปกระหน่ำต่อยเข้าไปที่หน้าของผู้หญิง และไม่หยุดเป็นเวลาอยู่หลายนาทีจนตำรวจเข้ามาจับ และเมื่อเราได้เห็นคลิปตำรวจบุกเข้าไปจับณที่พักของชายคนนี้ เราจะได้เห็นชายสภาพเมายาที่มีชื่อว่า vitaly เมาจนเรียกว่าไม่มีสติที่จะพูดอะไรรู้เรื่องเลย หลังจากวินาทีนั้น vitaly โดนจับและผมเนี่ยไม่สามารถแชร์ภาพผู้หญิงที่ถูก vitaly ทำร้ายออกมาได้ แต่แน่นอนกับข่าวการทำร้ายผู้หญิงที่รุนแรงขนาดนั้น มันมีคนกี่คนบนโลกเนี่ยที่จะไม่กล้าหายไป หรือยังมีหน้าออกมาทำคลิปให้เราได้เห็นกันอยู่อีกบ้างละฮะ จริงๆแล้วในส่วนนี้เนี่ยเขาเนี่ยจะหายไปถึง 2 ปี และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปดูข่าวในหลายๆข่าวอะครับ คุณก็จะคิดว่า vitaly เนี่ยคิดได้แล้วก็หายไปถึง 2 ปี ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ติดตามชายชีวิตคนนี้ คุณจะได้รู้ว่าความจริงแล้วเนี่ยช่วงหลังจากที่เขามีข่าวว่าเขาไปทำร้ายผู้หญิง เขาไปเปิดเว็บไซต์โป๊ของตัวเอง ก่อนที่จะทำ stunt การกระโดดร่มลงมาครับผม เพื่อการโปรโมทเว็บไซต์ของเขา แต่มันก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นเมื่อร่มชูชีพของเขาเนี่ยไม่สามารถรับน้ำหนักตัวของ vitaly ได้ทำให้ vitaly เนี่ยลงมากระแทกไปที่พื้น และมีอุบัติเหตุที่ทำให้คอของเขาเนี่ยเกือบหัก ต้องพักฟื้นตัวอยู่ที่โรงพยาบาลทำให้เขาเนี่ยมีข้ออ้างที่ออกมาบอกทุกคนได้ว่าเขาเนี่ยหายไปเพราะว่าเขาเนี่ยมีเวลาไปอยู่กับตัวเอง และอยากจะทำให้ตัวเองดีขึ้น ทั้งๆที่ความจริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เลยต่างหากล่ะครับ มาจนถึงตอนนี้กว่า vitaly จะกลับมาอีกที ยุคของการทำคลิปแกล้งคนลง YouTube เนี่ยมันก็ได้ผ่านไปนานมากแล้ว เพราะว่าปัจจุบันครับแพลตฟอร์ม live stream อย่าง Twitch หรือ Kick เนี่ยได้ออกมาเป็นหนึ่งในเครื่องจักรของสิ่งที่เรียกว่าเทคโนโลยีสตรีมมิ่งและระบบการติดต่อสื่อสารกันออนไลน์ ที่ทุกๆคนเนี่ยสามารถพูดคุยกันได้เดี๋ยวนั้นเลยแชทสามารถเข้าไปคุยเข้าไปตอบคนทำคอนเทนต์เนี่ยก็สามารถทำคอนเทนต์ IRL ออกไปข้างนอกแชทเนี่ยแค่บอกว่าอยากให้คุณทำอะไร คุณก็สามารถทำสิ่งนั้นได้ โดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องรอในคอมเมนต์เหมือนใน YouTube อีกต่อไป และกับตัวเขาเองที่แก่ขึ้นมาจนมีอายุถึง 30 กว่าปีไปแล้ว แน่นอนสิ่งที่เขาจะกลับมาทำเป็นอย่างแรกก็คือการ live streaming และการกลับมาแกล้งคนอีกครั้งหนึ่งฮะคลิปการแกล้งคนของเขาเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นคลิปแนวเดิมๆการทำการแกล้งคนแบบเดิมๆของ vitaly สิ่งหนึ่งที่เขาจะพลาดไปจริงๆ และเป็นสิ่งที่เราพูดกันมาตลอดก็คือ การทำคลิป prank คลิปแกล้งคนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เก่าโบราณ แล้วก็ไม่ได้มีใครอยากจะดูอีกต่อไปแล้ว vitaly เองที่พยายามอยู่หลายๆ คลิปพยายามอยู่หลายๆสตรีมมิ่งเพื่อที่จะพิสูจน์ให้ได้ว่าเขาเนี่ยจะกลับมามีหน้ามีตา และมีชื่อเสียงอีกครั้งหนึ่ง มันก็ไม่สามารถเกาะกระแสหรือทำให้เขาเนี่ยกลับมาโด่งดังได้แต่อย่างใดแต่อย่างไรก็ตาม vitaly ได้คิดรายการใหม่ขึ้นมา รายการที่จะทำให้เขาเนี่ยเกือบกลับมาชุบชีวิตของเขากลับมาได้อีกครั้งรายการนั้นเนี่ยเป็นรายการที่ vitaly จะทำการก๊อปรายการคริสแฮนเซนรายการการจับ pedophile ซึ่งผมเนี่ยไม่สามารถพูดคำนี้ได้เพราะ YouTube ไม่ชอบผมจะใช้แทนคำนี้ว่า CTPO แล้วกันรายการของคริสแฮนเซนครับผมจะพยายามหาตัวคนที่แก่แล้วอ่ะแล้วพยายามจะอยากคุยกับเด็กอายุไม่ถึงอะครับผมแล้วก็พยายามหาโอกาสมาใช้วัน2ต่อ2อยู่กับเด็กอายุไม่ถึงเพื่อที่จะทำอะไรที่เราก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแต่จริงๆทั้งหมดเป็นการจัดฉากของพิธีกรรายการคริสแฮนเซนซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็จะถูกฉายออกมาทางรายการทีวีรายการทีวีรายการนี้ดังมากๆดังจนถึงเรียกได้ว่าปัจจุบันที่ถูก on air จนจบไปแล้วและถูกลงมาใน YouTube ก็ยังมีการถูกพูดถึงมาจนถึงปัจจุบัน vitaly เขาคงไปเห็นแล้วครับว่าการกระทำคลิปแบบนี้คอนเทนต์แบบนี้เนี่ยมันน่าจะดังหลังจากวินาทีนั้นครับผมเราก็จะได้มาเห็นตัว vitaly เนี่ยทำคลิปการพยายามจัดฉากเป็นเด็กอายุไม่ถึงแกล้งคุยกับคนแก่ล่อคนแก่มาที่พื้นที่แห่งหนึ่งแล้วก็อัด live stream ไว้ว่าคนคนนี้แหละเป็น CTPO แต่ว่า มันไม่มีอะไรที่เป็น professional เลยเพื่อนๆรู้สึกไหมหลายๆครั้งครับตัว vitaly จะมีการสาดสีมีการตบหน้ามีการบังคับให้จูบเท้าเขาและเช่นเดียวกันมันแทบจะไม่มีครั้งไหนเลยนะที่คนที่ vitaly เอามาทำไว้ในคลิปอะครับเอามาล้อเลียนไว้ในคลิปอะครับถูกตำรวจจับหรือถูกตำรวจแจ้งข้อหาอะไรต่อมาเพราะฉะนั้นคลิปทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนถูกทำเพื่อเอายอดเฉยๆไม่ได้ถูกทำเพื่อ justice หรือถูกทำเพื่อความถูกต้องหรือเปล่าล่ะหรือเมื่อเหตุการณ์เหล่านี้ถูกออกมาแฉโดยคนที่ออกมาแจ้งความ vitaly ว่า vitaly เนี่ยออกมาใส่ความปรักปรำเขาแน่นอนซีรีส์การปราบ CTPO ของ vitaly เนี่ยก็จะจบสิ้นลงไปแล้วเขาจะเหลืออะไรอีกล่ะคำถามก็คือทุกๆอย่างที่เขาเคยลองมาเขาพลาดมาหมดแล้วคอนเทนต์การทำ prank การแกล้งคนที่ทำให้เขาดังได้ปัจจุบันมันก็ไม่มียอดวิวที่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วและอะไรล่ะที่จะทำให้ vitaly ในวัย 35 ปีณวินาทีนี้กลับมามีชื่อเสียงได้อะไรกันล่ะที่จะทำให้เขาเนี่ยกลับมาเป็นเขาคนเดิมที่เขาต้องการได้แสงสว่างครับจะโผล่มาที่มี vitaly อีกครั้งหลังจากที่มีชายผู้ที่ชื่อว่าจอห์นนี่โซมาลีชายสุดร้ายกาจที่ผมมั่นใจว่าทุกคนเนี่ยเคยได้ยินชื่อและวีรกรรมของเขามาจนถึงทุกวันนี้ว่าเขาเคยไปทำอะไรที่ประเทศไหนมาไว้บ้าง vitaly หลังจากที่เขาได้รู้ว่าคอนเทนต์พวกนี้มันสร้างรายได้ได้มากขนาดไหนเขาได้เลือกที่จะเดินทางมาที่ประเทศไทยเพื่อที่จะมาเกรียนคนในประเทศไทยและเช่นกันเขาเดินทางไปที่ฟิลิปปินส์ต่อก่อนที่จะไปทำเรื่องราวที่แสนเลวร้ายต่างๆตั้งแต่การรบกวนชาวบ้านการขโมยมอเตอร์ไซค์ของตำรวจขโมยหน้ากากในห้างขโมยพัดลมที่ร้านอาหารและการแกล้งคนต่างๆนานา ที่ค่อนข้างที่จะเลวร้ายมากๆโดยที่ตำรวจเนี่ยไม่ทำอะไรเขาเลยการกระทำเหล่านี้ครับทำให้ vitaly ในหลายๆวันที่ต่อมาเนี่ยเขาไปแอบเช่าตุ๊กๆขับรถชนคนโน้นคนนี้ไปเรื่อยๆเดินเข้าไปบอกคุณป้าที่ก็ไม่ได้ฟังภาษาอังกฤษออกเขาเนี่ยพูดไว้ว่าไม่เห็นจะมีใครกล้าทำอะไรเขาเลยนี่แต่เขาไม่รู้เลยครับว่าเบื้องหลังเนี่ยทางตำรวจของฟิลิปปินส์กำลังจับต้องและกำลังดูเขาอยู่ว่าเขาเนี่ยทำอะไรกับประเทศฟิลิปปินส์อยู่บ้างและเมื่อเวลาได้ผ่านไปเพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองครับสุดท้าย vitaly จะถูกทีมงานตำรวจของฟิลิปปินส์จับกุมตัวและเราจะได้เห็นอย่างชัดเจนตอนที่ทางตัวตำรวจเนี่ยเข้าจับกุมตัว vitaly ว่าเขาไม่ได้สนใจอะไรเลยแถมทำการยิ้มด้วยซ้ำรวมไปถึงณเวลาที่เขาถูกจับออกทีวีข่าวสำนักใหญ่ถึงการจับกุมตัวและบอกไว้ว่าเขาเนี่ยจะถูกดำเนินการอย่างใหญ่หลวงและไม่มีการลดหย่อนโทษเพื่อเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูเขาก็ยังทำการตบมือต้อนรับให้ตัวเองครับผมเมื่อทางทีมงานตำรวจเนี่ยเปิดคลิปหลักฐานว่าเขาทำอะไรทั้งหมดไว้บ้างแน่นอนว่าไอ้ Real Life Streaming IRL Streaming เนี่ยมันเป็นหลักฐานที่ดีที่ทำให้ตำรวจทั้งหมดได้เห็นเลยแหละว่าเขาไปทำอะไรมาบ้างตั้งแต่แรกจนจบและเรื่องที่มันเลวร้ายที่สุดก็คือเราจะได้เห็นความโหดร้ายของฟิลิปปินส์มากๆฮะทางตัวนายกของฟิลิปปินส์เนี่ยเอาคลิปที่ vitaly เนี่ยเหตุการณ์ที่ vitaly ทำทั้งหมดมานั่งเปิดและ react ลงช่องลงทีวีให้คนฟิลิปปินส์ให้ดูทั้งหมดเลยและตัวนายกเองของฟิลิปปินส์ครับได้บอกว่าการกระทำนี้จะเป็นการกระทำที่พวกเราประเทศเราไม่รับและเป็นคนแบบที่เราจะไม่รับมาในประเทศเด็ดขาดเราเนี่ยจะไม่ยอมให้มีกฎหมายประเทศไหนมายุ่งกับคนคนนี้ได้และเราจะจับกุมและปรับโทษให้ถึงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เรื่องที่ทุกๆคนเนี่ยคิดไว้ก็คือ vitaly เนี่ยครับเขาน่าจะมีสัญชาติอะไรเกี่ยวกับอเมริกันใช่ไหมเขาน่าจะเกี่ยวกับอเมริกันเพราะเขาทำคลิปอเมริกันเนี่ยอเมริกันคงจะมาช่วยเขาหรือเปล่าเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ฮะ vitaly เป็นคนรัสเซียครับผมที่มีกรีนการ์ดอยู่ที่อเมริกาแต่ปัจจุบันเนี่ยครับเขาออกจากอเมริกาและโดนจับอยู่ที่ฟิลิปปินส์มาเกิน6เดือนแล้วกรีนการ์ดของอเมริกาเนี่ยมันบอกไว้ว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่อยู่ที่ประเทศเกิน6เดือนกรีนการ์ดมันจะโดนตัดเท่ากับปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ได้มีสัญชาติเป็นคนอเมริกาและอเมริกาไม่สามารถมาช่วยเอาตัวเขากลับไปดำเนินโทษที่อเมริกาได้อีกต่อไปแล้วเช่นเดียวกันกับรัสเซียที่ดูท่าว่าจะไม่สนใจตัวเขาสักเท่าไหร่รวมไปกระทั่งฟิลิปปินส์ที่ปัจจุบันก็มีปัญหาภายในอย่างมากมายคงไม่มีเวลามารับฟังโทษของคนสุดเกรียนคนนี้ที่เขาก็ต้องการจะแก้แค้นให้มากสุดที่เขาที่จะทำได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นครับวินาทีนี้แหละโทษสูงสุด24ปีและจะโดนกันเท่าไหร่ก็รอดูกันต่อไปสำหรับวันนี้ผมต้องขอลากันไปก่อนแล้วก็เจอกันในคลิปหน้าแล้วเจอกันในคลิปหน้าแกงแกง peace โอ้ยกว่าจะพูดจบ